กิจกรรมบวร บ้านวัดโรงเรียน และพิธีทอดกฐินสามัคคีกองพลทหารปืนใหญ่ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กองพลทหารปืนใหญ่ โดยพลตรีวีรพงษ์ ศรีรัตน์ ผู้บัญชาการกองพลทหารปืนใหญ่ คุณนราวดี ศรีรัตน์ ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองพลทหารปืนใหญ่ นำคณะข้าราชการ แม่บ้าน ครอบครัว และประชาชน ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคี กองพลทหารปืนใหญ่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทอดถวายณวัดถ้ำพิบูลธรรมคีรี ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติเป็นประจำทุกปี ในปีนี้ได้ยอดปัจจัยร่วมทำบุญกฐินสามัคคีจำนวน ห้าแสนเก้าหมื่นแปดร้อยเก้าสิบสอง บาท ถวายให้กับทางวัดถ้ำพิบูลธรรมคีรี เพื่อนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะ และใช้ในกิจการของพระพุทธศาสนาต่อไป จากนั้นได้ดำเนินกิจกรรม Army Delivery โดยจัดอาหารกล่องแจกจ่ายไปตามบ้านเรือนของประชาชนในชุมชน เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนจากสภาพเศรษฐกิจ พร้อมด้วยกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาสถานที่โรงเรียนวัดหนองบัวขาว ให้พร้อมเปิดรับนักเรียนในภาคเรียนนี้ กลับมาเรียนที่สถานศึกษาได้อีกครั้ง เป็นการดำเนินกิจกรรมในกรอบของบวร บ้าน วัด โรงเรียน โดยมีหน่วยทหารให้การสนับสนุนเพื่อความมั่นคงที่ยั่งยืนของชุมชนต่อไป
ขอน้อมถวายผ้ากฐิน
พร้อมทั้งบริวารนี้
พร้อมทั้งบริวารนี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
ครบครันทันข่าว Breaking News ข่าวต้นชั่วโมงในระบบเคเบิลทีวี กองพลทหารปืนใหญ่